อ่านักเรียนคนแรกเกยขึ้นมาลูกเกยขึ้นเกยให้มันตรงกันเห็นไหมน่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาอีกโอเคขึ้นมาทั้งตัวจะซ้อนกันทำไม ใช่เหลือแค่ป หกค่ะป หกทับหนึ่งเข้ามาเลยค่ะหนึ่งพอดีคุณครูบอกว่าให้พี่ป หกสุดท้ายเพราะฉะนั้นพี่ป หกเบรกก่อน แมนปหนึ่งทับหนึ่ง เอาขึ้นเลยเป็นอย่างละเปิ้ล เอาขึ้นเลยไหมไม่ต้องเรียงครับ เออ หนึ่งทับสามขึ้นมาเลยค่ะปหนึ่งทับสามยืน หนึ่งทับสามยืนค่ะอ้าวเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาค่ะ นั่งให้ตรง ผู้ชาย เหลือสองห้องค่ะปหนึ่งทับหนึ่งปหนึ่งทับสองมาถึงหรือยังมาถึงแล้วให้เดินมาหาคุณครูเลย สีชมพู ข้างหลังสบายเขียว ตรงหรือยังเช็คตัวเองให้ครูหน่อย ผ้าถุงสีชมพูข้างหน้าหนูข้างหน้า ผู้ชายคนแรกคือคนข้างหน้า ข้างข้าง อ้าวให้ชิดกันเปิ้ลเอาขึ้น หนึ่งทับหนึ่งนั่งตรงนี้ลูกคนต่อไปต่อ ต่อเพื่อนเลย เดินไปต่อท้ายเพื่อน พร้อมนะคะ อ๋อเด็กที่เจ็ดอยู่ ไปต่อให้เต็มแถว ลูกไปต่อให้เต็มแถวผู้ชาย ผู้หญิงเหมือนกันช่วยหน่อยค่ะเลื่อนเด็กขึ้นอีกหน่อยพี่ปหกยังไม่ได้นั่งเลย โตปหกที่ยังอยู่โรงน้ำอยู่เชิญกลับมาด่วนเต็ม เอาเด็กขึ้นไปให้เต็มแถวให้หน่อยค่ะ เอาเด็กขึ้นไปหน่อย คนแรกเลื่อนขึ้นมาให้เต็มแถวอย่าเพิ่งนั่ง คนเก่งอย่าเพิ่งนั่งครับ ขึ้นมา ครูไม่สอนแล้วถอยลงมา
อย่าลอกมือคุณครูนะคะ นับค่ะ แต่งตัวมาประกวด ไปนั่งเก้าอี้ข้างหลังนะคะลุกไป
เขาจะประกวดตัวละครอ่ะไป
อาทำตามที่คุณครูบอกเงียบนะคะทำตามที่คุณครูบอกแล้วจำไว้ไปเล่น
ขอบพระคุณคุณครูไพวันครับ เดี๋ยวต้อง ให้เขาเรียกว่าอะไรนะผู้มีประสบการณ์สูงนะครับมาจัดการลูกๆนะ อาทำงานครบแล้ว ไม่ยอมนะ คุณแม่เห็นได้แค่นี้นะครับ มันไม่ต้องด่ากันจ้า ถ้าเกิดว่าให้คุณอายุเดินเร็วๆแต่จะไม่ได้นะ เอาภาพเศร้าสักตรงไหนล่ะลูกอ่ะพร้อมหรือยัง คนหกร้อยพร้อมหรือยัง นั่งตัวตรงยื่นแค่ สัญญาณ เอาไหมสัญญาณสี่ ปรบไม้อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบหน้าขาห้าครั้งหนู ปรบหน้าขาเป็นปรบเพื่อเพียงลูกอ้าว อ่ะปรบหน้าขาห้าครั้ง ไม่ต้องมีแค่อะไรมันเจ็บ แชร์นะครับแชร์นะครับหนึ่งนะครับ แชร์ลงกลุ่มนะครับสองแชร์สาธารณะนะครับใครต้องการผ้าธงผ้าไทยที่จะไปใส่ในงานต่างๆนะครับจะต้องแชร์ก่อนนะครับอยากได้ผ้า ตอบถูกก่อนนิทานที่พระอภัยโอเวนนิทานที่พระพระอภัยมณีแต่ง นิทานที่สุนทรภู่แต่ง มีอยู่ห้าเรื่องยกเว้นพระอภัยมณีให้ตอบเพราะว่ารู้จักไปแล้ว มาแล้วนะครับจะเล่าให้ฟังก่อนเข้าสู่พิธีการนะครับนิทานที่ พระอภัยมณีแต่งมา นิทานที่สุนทรภู่แต่งมีดังต่อไปนี้จะถามอีกนะหนึ่ง ก็ได้ นะครับเมื่อพร้อมแล้วนักเรียนทั้งหมดเราจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับปรบมือหาครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบมาอีกที นะครับตอนนี้พระนโม
คณะครูทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม พระบรมชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้แสดงพระราชดำเนินไปเป็นกศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงเปิดการอภิปรายในหัวข้อด้านวรรณคดีของไทย จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของแพร่ประวัติและผลงานของสุนทรภู่ให้นักเรียนได้รู้จัก สี่ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเห็นความสำคัญของภาษาไทย และ ห้า เพื่อให้เห็นคุณค่าของวรรณคดี
สุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ คณะครูรวมทั้งนักเรียนที่รักทุกคนครับ การของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงเปิดการอภิปรายในหัวข้อปัญหาการใช้คำไทยอันดังกล่าวที่ได้กล่าวมา องค์การยูเนสโก ได้ยกย่องว่าบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรม เมื่อตะวันตกหรือแม้แต่อเมริกาก็ดี โดยเฉพาะนะฮะเทียบเท่ากับวิลเลียมเชคสเปียร์ ซึ่งเป็นกวีเอกของโลกชาวอังกฤษอีกนะฮะเพราะฉะนั้น คนไทยเนี่ยนะฮะไม่ แล้วกระผมให้ขอเปิดงานวัน ภาษาไทยและวันสุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนอนุบาลศาสนสิทธิ์อำนวยณบัดนี้ครับ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้การประเทศสังคมนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาเปิดนะครับมีชื่อว่าการแสดงชุด เอิ้นขวัญสู่ใจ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  ให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะครับ ใครเป็นตัวแทนรับลูกเออทางนี้ค่ะนุกกับ รับมา โอเคสองมือเลยลูกทางนี้มาโอ้เป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่ง